สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวนะคะวันนี้ดิฉันธัญมนสุริยาศักดิ์เป็นผู้ดำเนินรายการแทนท่านอาจารย์ดรพินโยเนื่องจากว่าท่านมีภารกิจสำคัญนั่นเองนะคะและวันนี้ยังมีอาจารย์อีกสองท่านนะคะจะมาร่วมสนทนานะคะท่านแรกเป็นสุภาพบุรุษก่อนอาจารย์คณัชชัยธนทวิพันธ์กุลนะคะแล้วก็มีอาจารย์สุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านคืออาจารย์สุภัสสร สีงามหรืออาจารย์แอนนานั่นเองนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสองท่านนะคะถือว่าก็เป็นอาจารย์รุ่นหนุ่มสาวเลยทีเดียวที่อยู่ในสมาคมของเรานะคะ
ครับ
ส่วนตัวอาจารย์เองก็อยู่มานานๆนะคะก็รู้สึกว่าผูกพันกับสมาคมนี้มากนะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะตรงกับจันทร์ตรงกับ จันทรคติเป็นวันอาทิตย์ขึ้นหกค่ำเดือนสามปีมะเมีย ฉะศกจุลศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองค่ะนี้ก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะทราบว่าวันนี้จะคุยกันเรื่องราศีมีน
ครับ
นะคะก่อนที่จะไปรู้ว่าราศีมีนเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเราจะเรียนอาจารย์แอนนานะคะบอกตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าว่าตอนนี้มีดาวโคจรไปอยู่ที่ราศีไหนบ้างค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ สถิตที่ราศีมังกรค่ะ สิบ องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาค่ะ ตรงนี้ได้ตำแหน่งจุลจักรนะคะ พระจันทร์ค่ะ สถิตที่ราศีมีนค่ะ เก้า องศา ห้าสิบสาม ลิบดานะคะ เอ่อ ตรงนี้ นะคะ ได้ตำแหน่งเสวยราชานะคะ ได้ตำแหน่งประนะคะ พระอังคารค่ะ สถิตที่ราศีกุมนะคะ สิบหก องศา สิบแปด ลิบดานะคะ เอ่อ เสวยฤกษ์เทวีนะคะ ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะ พระพุธค่ะ สถิตที่ราศีมังกรค่ะ หนึ่ง องศา ห้าสิบเจ็ด ลิบดานะคะ เสวยโจโรแห่งฤกษ์นะคะ พระพฤหัสบดีค่ะ สถิตที่ราศีกรกฎค่ะ ยี่สิบเจ็ด องศา แปด ลิบดานะคะ เสวยสมโนแห่งฤกษ์ค่ะ ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ พระศุกร์ค่ะ สถิตที่ราศีมังกรค่ะ ยี่สิบเก้า องศา สิบหก ลิบดานะคะ เสวยเทสาตรีแห่งฤกษ์นะคะ ได้ตำแหน่งเทวีนะคะ พระเสาร์ค่ะ สถิตที่ราศีพิจิกนะคะ หก องศา สี่ ลิบดานะคะ ได้ตำแหน่งราชานะคะ เสวยราชาแห่งฤกษ์ค่ะ พระราหูค่ะสถิตที่ราศีกันค่ะ สิบแปด องศา ห้าสิบสี่ ลิบดาค่ะ เสวยภูมิปาโลแห่งฤกษ์นะคะ พระเกศค่ะสถิตที่ราศีกุมค่ะ สิบเก้า องศา สามสิบสี่ ลิบดานะคะ เสวยเทวีแห่งฤกษ์ค่ะ และดาวมฤตยูนะคะ สถิตที่ราศีมีนค่ะ ยี่สิบสี่ องศา สามสิบห้า ลิบดานะคะ เสวยสมโนแห่งฤกษ์ค่ะ ดาววันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์แอนนามากนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเราอยู่ตรงเนี้ยวันอาทิตย์เนี่ยตัวจริงๆของเราก็จะไปรื่นเริงอยู่กับงานสมาคมแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าตรงกับวันอาทิตย์ แต่ว่าตรงนี้เราอัดเทปเอาไว้นะคะ นี้วันนี้เราจะคุยเรื่องราศีมีนกันนะคะ ว่าราศีมีนเนี่ยมีดาวยกย้ายมา จะทำมุมร้ายหรือดีอย่างไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อันนี้คอยฟังให้ดี เราจะมีท่านอาจารย์นะคะ ซึ่งซึ่งท่านเนี่ยได้รับมอบหมายนะคะ ให้เป็นผู้ อธิบายในเรื่องของราศีมีนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อาจารย์เกต
ครับผม
ค่ะ เป็นผู้เขียนเลยนะคะ เรื่องราศีมีนนะคะ
<laughs> ครับชาวราศีมีนนะครับ
นี้อาจารย์ก็จะเป็นคนถามแทนท่านผู้ชมทางบ้านก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ว่าราศีมีนตอนนี้มีดาวยกย้ายมาเนี่ยกระทบกระเทือนถึงท่านเนี่ยอย่างไรบ้าง
ครับ ครับผม
นะคะ
ครับ
เราเอาเดือนก่อนดีไหมอาจารย์เอาเดือนเล็กๆก่อนนะคะว่าขณะนี้มีดาวอะไรบ้างส่งผลถึงคนราศีมีนนะคะก็มีท่านผู้ชมทางบ้านราศีมีนหลายท่านเลยคอยฟังอยู่ค่ะอาจารย์เล็กๆน้อยๆก่อน
ครับได้ครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ อ่า ก่อนที่ไปชาวราศีมีนนะครับ ต้องแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ว่าชาวราศีมีนเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบห้า มีนาคมนะครับ
ค่ะ
ถึง สิบสอง เมษายนของทุกปีนะครับผมท่านก็จะเป็นชาว
ค่ะ อันนี้เรียกว่าชาวราศีมีนนะคะ
ราศีมีน ครับ อ่า นะครับผม
ส่วน
ครับ ส่วนลัคนาราศีเนี่ยหมายถึงว่า
ค่ะ
อ่า ต้องเจ้าชะตาจะต้อง อ่า ทราบในเรื่องของเวลาเกิดนะครับผม
ค่ะ
ครับ
จะเกิดวันใดก็ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าต้องไปผูกดวงก่อนนะคะ
ใช่ครับ ครับนะครับ
ว่าเวลาเกิดของท่านเนี่ยนะคะ เกิดเวลาเท่าไหร่ผูกแล้วลัคนาสถิตที่ราศีมีนนะคะอันนี้ก็คือดวงดาวที่จะส่งผลถึงนะ
ครับ ครับผม
มีชาวราศีมีนและลัคนาที่อยู่ราศีมีนค่ะ
ครับ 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 ก่อนที่จะไปดาวอ่า
ค่ะ
ที่ส่งผลกับชาวราศีมีนนะครับ อ่า ผมขออธิบายในเรื่องของพื้นฐานของชาวราศีมีนสักนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
อ่า ชาวราศีมีนเนี่ยมีสัญลักษณ์นะครับ ก็คือประจำราศีเป็นรูปปลานะฮะอาจารย์เป็น
ค่ะ ปลา
เป็นปลาตะเพียนคู่
ปลาตะเพียนสองตัว
อ่าครับ นะครับผม
นะคะ
อ่า อ่า เปรียบเสมือนกับ อ่า เป็นตัวแทนของดวงดาวนะครับผม
ค่ะ
ก็คือกลุ่มดาวกลุ่มดาวฮะที่อ่า
กลุ่ม หมู่ดาวค่ะ
หมู่ดาวที่เป็นรูปปลาตะเพียนนั่นเองนะครับผมครับ
ปลาตะเพียนค่ะ
ความหมายของดาวปลาตะเพียนเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าเรื่องของปลาตะเพียนเนี่ยที่
ค่ะ
ที่เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าหันหัวไม่ ไม่ ไม่ตรงกันนะครับอ่า
อ่าค่ะ
ก็คือทำให้ อ่า ชาวราศีมีนเนี่ย เอ่อ หมายถึงว่าเวลาทำอะไรเนี่ยก็คือจะต้องแบบคล้ายๆ
ค่ะ
มีมากกว่าสองครั้งอาจารย์ครับนะครับในเรื่องของทิศทางนะครับผมในเรื่องของทิศทางแต่ว่ายังไงก็มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะฮะเพราะว่ามีเชือกที่ร้อยติดด้วยกันครับ
ค่ะ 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 คือมีเชือกที่ร้อยรัดไว้นะคะคือผูกพัน
ครับนะฮะ ครับนะ
นั้นใครที่อยู่ลัคนาราศีมีนก็จะไปเกี่ยวกับในเรื่องของความผูกพัน
ครับ
จะทิ้งก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ได้อันนี้คือความอึดอัดใจของชาวราศีมีนเดี๋ยวจะรู้ว่าจะอึดอัดใจขนาดไหนนะคะ
ครับ นะครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ชาวราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนะฮะเป็นธาตุน้ำชั้นสามนะครับฉะนั้นเนี่ยราศีที่เป็นธาตุน้ำก็จะมีอยู่สามราศีนะฮะก็มีที่ราศีกรกฎนะครับแล้วก็ราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านที่เกิดในราศีธาตุน้ำส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ประนีประนอมนะอาจารย์
ใจดี
ใจดีเข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักประนีประนอมนักเจรจานั่นเองนะครับผมครับแล้วแบบของราศีก็เป็นแบบทวิภาวะราศี
ค่ะ ค่ะ
ทวินี่หมายถึงว่าสองนั่นเองฮะอาจารย์สองนั่นเอง
สองสองครั้งสองอย่าง
สองครั้ง ครับ
บ้านสองหลัง
อ่าทำงานสองสองอย่างนะฮะ
อ่านะคะ สองกระทรวง
ครับ
อ่า นะคะ
นี่คือความหมายของ
ค่ะ
แบบของราศีนะครับผมครับ
ค่ะ
ราศีมีนนะฮะเป็นราศีที่สิบสองนะฮะเป็นภพสุดท้ายนะฮะเป็นเรียกว่าภพวินาศ
ค่ะ ภพวินาศค่ะวินาศ
อ่าของของดวงดวงโลกนั่นเอง
ของดวงโลกค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็ค่อนข้างที่จะลึกลับนะลึกลับคือค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะอาจารย์
ค่ะ จะผูกพันกับความวินาศคือลึกลับซับซ้อน
ครับ ครับ ครับนะครับ
ถ้ามีลัคนาอยู่
ครับ
หรือเป็นชาวเนี่ยก็จะผูกพันกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะคะเราจะไปรู้ใจเขาเนี่ยยากมากเลย
นะครับ ยากมากครับอาจารย์
คือคนราศีมีนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
และด้วยที่ว่ามีดาวพฤหัสนะฮะเป็นดาวปกครองราศีมีนนะฮะพฤหัสนี่หมายถึงปัญญาบริสุทธิ์นะอาจารย์นะครับก็ทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นนักวางแผนนักบริหารนะฮะนักจัดการนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วชาวราศีมีนเนี่ยยังมีดาวอาทิตย์นะฮะสถิตอยู่ที่ราศีด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ดาวอาทิตย์ด้วยค่ะ
ดาวอาทิตย์ที่สถิตอยู่เนี่ยอาทิตย์เนี่ยให้หมายถึงยศศักดิ์นะครับ
ค่ะ
ยศศักดิ์ตรงนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยฮะอาจารย์
ดีค่ะ
ครับได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะฮะ
อุจจาวิราชหรืออุจจาวินาศแบบท่านอาจารย์พิญโยท่านชอบพูดนะเนาะ
อ่าครับ วินาศนั่นเองอ่า ครับ
แปลว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ ครับ
แต่หมายถึงว่าเป็นดาวที่กำลังจะมีอนาคต
ครับ
ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่
ครับ
เรียกว่ามหาอุดนั่นเองนะคะ
มหาอุดนั่นเองครับก็คือดาวหลังอุดนั่นเองอุจจาวิราช
ค่ะ ดาวมีอนาคตอ่ะเราพูดง่ายๆ
ครับ
ดาวมีอนาคตค่ะ
นะครับ ครับก็ทำให้ดาวอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยก็ส่งผลในเรื่องของ ดาวที่ที่ไปอยู่นะฮะก็ทำให้
ค่ะ
คนราศีมีนเนี่ยเป็นคนชอบศึกษานะครับใฝ่รู้ใฝ่เรียนเพราะว่าเป็นดาวพฤหัสบดีด้วยท่านอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นชาว
ใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ ค่ะ
ราศีมีนเนี่ยจะชอบในการศึกษาชอบในการในเรื่องของการการทำงานนะฮะทำงานก็จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วยนะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่เด่นที่ดีด้วยนะครับผมนะครับในตำแหน่งอุจจาวิราชเนี่ยท่านมีโครงของกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โหราโหราศาสตร์ของเราไว้ว่าอุจจาวิราชราชโชคฉลกเฉลา
ว่า ค่ะ
ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแสดงอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็แปลว่าคนราศีมีนเนี่ยเป็นคนมีบุญ
ครับ ครับ
นะคะ
นะครับ
แล้วก็ยังไปผูกพันกับในเรื่องของวินาศด้วยถ้าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน
ครับ ครับ
ดาวพฤหัสบดีแปลว่าการศึกษา
ฮะ
ท่านก็จะชอบศึกษาในเรื่องของศาสตร์ลึกลับด้วย
ครับ
เราก็จะเห็นว่าสมาคมของเรานะคะ มีชาวราศีมีนเนี่ยไปกันเยอะมากนะคะที่ไปศึกษาศาสตร์ตรงนี้เขาถือว่าศาสตร์ที่ชาวบ้านเขาไม่เรียน
<laughs> นะครับ ครับ
แล้วเราก็มีการก่อตั้งสมาคมเนี่ยให้คนที่ชอบในเรื่องเดียวกัน ได้มาศึกษาในสมาคมของโหราศาสตร์นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็เป็น
ครับ
เป็นผู้ เป็นตัวแทนแล้วกัน
ครับ
นะคะ คนที่ชอบในเรื่องเดียวกันค่ะ
นะครับ ครับ ครับ ก็คือชอบทั้งในเรื่องการศึกษานะฮะแล้วก็ในเรื่องของปัญญาด้วยเพราะดาวอาทิตย์นี่หมายถึงดาวปัญญาด้วยเหมือนกันนะครับผมครับตรงนี้ครับทีนี้มาในเรื่องของดวงดาวอาจารย์
ค่ะ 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 ดวงดาวค่ะ
ปัจจุบันนะฮะของ
ปัจจุบันก่อนเลยว่า
ชาวราศีมีนที่เราคุยกันอยู่
เอาเดือนเลยอาจารย์เดือนเนี้ยอยากรู้ว่าคนราศีมีนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
นะครับอย่างอื่นก็ต้องดูที่ดาวประจำตัวของท่านนะฮะดาวประจำตัวราศีมีนที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วว่าคือดาวพฤหัสบดีนั่นเองอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ดาวพฤหัสบดีค่ะ
ครับ พฤหัสบดีเนี่ยปัจจุบันโคจรอยู่ที่ภพปุตตะนะฮะก็คือภพที่ห้านั่นเองนะครับผมในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกณฑ์นี้เรียกว่าราชเกณฑ์นะอาจารย์ก็คือตัวเองชอบศึกษาหาความรู้นะฮะสิ่งใหม่ๆนะครับเพราะว่าภพปุตตะเป็นภพที่ใหม่ๆด้วยนะฮะ
ที่ปุตตะ ค่ะ อยากเป็นเด็กว่างั้น
อ่า
อืม นะคะ
แสดงความรู้สึกด้วยแล้วก็ในเรื่องของการศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆนะฮะตอนตอนนี้คนของชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับผมครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจด้วยนะฮะเพราะว่าดาวตัวเองอ่ะปัจจุบันเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดนะ
ชอบ ค่ะ มหาอุดคือ
อ่าหรือมหาอุดนะครับอาจารย์
ข้าพเจ้าต้องสำเร็จนะ
ครับต้องสำเร็จ
ในการริเริ่มในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับแล้วยังรวมไปถึงเรื่องของการงานด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชาวราศีมีนที่มีโครงการนะฮะริเริ่มนะฮะกระทำงานใหม่ๆนะฮะก็จะประสบความสำเร็จด้วยอาจารย์ช่วงนี้
สำเร็จ
ครับเพราะว่า
เพราะว่าดาวยืนยันนะคะว่าสำเร็จ
ครับ ครับ
ดาวพฤหัสบดีตอนนี้นะคะ
ครับ
มีอยู่ที่องศา ยี่สิบเจ็ด องศานะคะแปด
ครับผม
ลิบดาเสวยสมณฤกษ์
ครับ
สำเร็จด้วยบุญอาจารย์
ครับ
นะคะ
ดาวพฤหัสบดีองค์นี้ยังเป็นเจ้าเรือนที่สิบด้วยท่านอาจารย์นะฮะยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะฮะ
ค่ะ งาน เรื่องงานของท่านนั่นเองค่ะ
ของของงานนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องของงาน
โอ้คนราศีมีนโชคดีเนาะ
ครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ตัวเองโชคดีนะคะ
ครับ
โชคดีเรื่องงานด้วยนะคะ
ครับ
คือกรรมะสิ่งที่ทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จอันนี้ดาวประจำตัวของท่านก่อนค่ะ
ครับ ครับผมครับแล้วปัจจุบันนี้นะฮะ
ปัจจุบันเนี้ยแหละค่ะอาจารย์เกตอยากทราบ
ครับ ก็ ยังมีถ้าเป็นรายเดือนนะฮะอาจารย์อาจารย์
<laughs> ค่ะ เอา เอาเดือนนี้ เดือนนี้ปีใหม่เนี่ยอ่า
มีดาวที่ไปกองนะฮะอยู่ในภพที่สิบเอ็ดอาจารย์ภพราภะ
ค่ะ ลาภะ
ของ
ลาภผลรายได้ค่ะ
ของชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็มี
สี่องค์ด้วยกัน
ครับประกอบด้วยดาวอาทิตย์นะครับ
ตอนนี้ อือ อาทิตย์
ดาวดาวพุธนะฮะ
ดาวพุธ
แล้วก็ดาวศุกร์นะครับผมนะฮะตอนนี้ที่ที่ไปกองอยู่นะครับก็ก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
จะจะดีฮะภพนี้เป็นภพที่ดีฮะเป็นภพที่ดี
ทายดีเป็นเจ้าเรือนภพที่ดีด้วยแล้วก็มาอยู่ในภพที่ดีด้วยก็ทายดีสถานเดียว
ครับ ครับ ครับ
ดีเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ดีเรื่องของดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริอาจารย์
เอาดาวอาทิตย์ก่อน นะคะอริค่ะ
นะครับ อริลาภะนะอาจารย์ก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ก็ก็น่าจะประสบความสำเร็จดีตรงนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วสำเร็จก็คืออริมาลอยอยู่ลาภะนั่นเองนะคะ
ครับ ครับท่านอาจารย์ครับ
แล้วก็อีก
แล้วก็ ส่วนดาวดาวพุธเนี่ยฮะ
อีกองค์หนึ่งค่ะ
มาจากเจ้าเรือน
พันธุ
พันธุนะฮะพันธุราภะนะฮะความหมายก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อีกองค์หนึ่งอาจารย์เป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งด้วยดาวพุธ
ครับ อ่าเจ้าเรือนหนึ่งครับส่วนอีกดาวศุกร์เนี่ย
อ่า
เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะฮะอาจารย์นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนเขาเรียกว่าเจ้าเรือนสหัชชะด้วยนะฮะก็มาลาภะด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มาลอยอยู่ภพลาภะ
อ่าเจ้าเรือนนะครับครับผมครับ
ค่ะ
อ่าแปล
ฮะ นะฮะ
ลองให้อาจารย์แอนนาแปลซิว่า
ได้ได้
สหัชชะมรณะ
ค่ะ
แล้วก็มาลอยอยู่ภพลาภะแปลว่าคนราศีมีนจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง
ครับ
ค่ะก็ความหมายแรกก่อนนะคะสหัชชะค่ะการติดต่อสังคมการสมาคมการเดินทางนะคะอันนี้คือความหมายของคำว่าสหัชชะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
นะคะเป็นเพื่อนได้ด้วยนะคะคำว่ามรณะนะคะต่างถิ่นแดนไกลนะคะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าช่วงนี้เดือนนี้คนราศีมีนชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนจะได้เพื่อนใหม่ๆต่างถิ่นแดนไกลนะคะการเดินทางนะคะการติดต่อสื่อสารการเจรจาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของการไกลๆนะคะ
ค่ะ มาลอยอยู่ภพลาภะ
ใช่
ถ้าเราแปลว่าไม่ได้เจอเพื่อนน่ะที่อยู่ไกลไกลแต่เพิ่งมาได้เจอเดือนเนี้ย
ลาภผล ค่ะ
ผนวกกับช่วงนี้เป็นปีใหม่ด้วยไงคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เราอาจจะมีเพื่อนที่มาจากต่างประเทศก็ได้หรือไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มาลอยอยู่ภพลาภะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราเกิดความสุขใจขึ้นนะคะ
ค่ะ ลาภผลที่ได้ได้เจอเพื่อนเก่า
ถือว่า อันนี้ก็ทายดี
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วไม่ได้มาองค์เดียว
ใช่
ครับ
มากับดาวพระพุธ
ค่ะ
ครับ
นะพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย
อ่า
ครับ
ปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้าม
ใช่ค่ะ
อาจารย์เกตเป็นผู้ชายนะ
อ่า
ก็ต้องมีสาวๆมา
<laughs>
ค่ะ
หาอาจารย์แอนนาเป็นผู้หญิงก็ต้องมีหนุ่มๆมาหา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้เจอ
ครับ
ค่ะ
การได้เจอครั้งนี้ก็ทำให้มีความอิ่มอิ่มเอิมใจเขาเรียกว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะก็คือมีความสุขใจ alert อะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าให้คุณมากในเดือนนี้
ให้คุณมาก ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบห้า กุมภา
ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะสำหรับปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนราศีมีนนะคะเดี๋ยวจะมีดาวอีกหลายองค์นะคะซึ่งมาทำมุมเนี่ยมีทั้งดีและเสียนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
จะดีจะเสียอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
อธิบายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะ นี่คนราศีมีนค่ะอาจารย์เกต
ครับ
มีเกิดเนี่ยต่างกัน
ค่ะ
นะคะ เกิดกลางวัน เธอเกิดกลางวัน ฉันเกิดกลางคืน
ค่ะ
นี้ดาวที่จะส่งผลเนี่ยก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะคะ ว่าดาวที่มันย้ายมาพบปุตตะเนี่ยเป็นเรื่องของใคร
ค่ะ
เรื่องของคุณหรือเรื่องของงานที่ให้ผลมากหรือให้ผลน้อยนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
ค่ะ
นะคะ นี่มันมีดาวอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือดาวพระอังคารนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
นะคะ ซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงิน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนของภพสุภะคือการช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการเงิน
ค่ะ
เพิ่งจะโคจรเข้าในราศีกุม
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพวินาศ
ค่ะ
อันนี้เราจะอธิบายยังไงคะ เงินวินาศ
ค่ะก็เงินวินาศก็คือได้งานพิเศษได้เงินพิเศษ
ค่ะ
ลับๆไกลๆไม่เปิดเผยค่ะอันนี้คือทายดีนะคะ
ค่ะ
คือในมุมมองของการดีว่าเอ่อการเงินวินาศก็หมายถึงได้เงินลับๆได้เงินไม่เปิดเผยได้มาไม่บอกใครนะคะแต่ว่าข้อเสียก็ยังมีในคำคำว่าวินาศนะคะก็ดูแล
ค่ะ
บริหารจัดการเรื่องการเงินดีนิดนึงนะคะเพราะคำว่าวินาศเนี่ยหมายถึงว่าการสูญเสียได้ด้วยการลงทุนที่เราขาดความรอบคอบเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะจากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวบาป
ค่ะ
ครับ
นะคะ พอดาวบาปเนี่ยไปอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ก็มีเกณฑ์นะคะที่ท่านเนี่ยจะเสียเงินนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเงินวินาศ
ค่ะ
เสียแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนั่นเองหรือวินาศแปลว่าโดยใช่เหตุนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคนที่มีลัคนาสถิตราศีมีน
ค่ะ
ก็จะมีเหตุให้เสียเงินบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆประมาณสี่สิบห้า
ค่ะ
วัน
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอธิบายดาวอีกสามองค์ค่ะ
ค่ะ
เจอกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ